เป็น brand ambassador ด้วยเนาะ
ได้เลยค่ะ ก็วันนี้นะคะมีงานเปิดช็อปใหม่ของ Adidas นะคะ เป็น brand center ที่เซ็นเอ้ยที่พารากอนค่ะ ใช่ก็วันนี้ตื่นเต้นมาก แล้วก็ช็อปใหญ่มาก หนูก็คิดว่าจะมาช้อปปิ้งต่อค่ะ
ทำไมเอลลี่ช่วยบอกหน่อยว่าทำไมทุกคนห้ามพลาดที่จะมาที่นี่
ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าคือด้วยความที่ร้านมันใหญ่มากค่ะ ของก็จะเยอะมากที่สาขาพารากอน แล้วก็จริงๆหนูอะชอบการตกแต่งร้านมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบมันมีงาน art เยอะมากๆ แล้วก็อีกอย่างคือมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆด้วยค่ะ ก็คือสมมุติว่าถ้าแบบซื้อของเสร็จก็สามารถมาเดินถ่ายรูปได้ที่ Adidas Brand Center ที่สยามพารากอนค่ะ
เจออะไรที่ถูกใจบ้างไหม
เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ จริงๆ หนูอะเป็นคนชอบรองเท้า แล้วชอบสีแบบชมพูปนฟ้าค่ะ มันมีรองเท้าคู่หนึ่งตรงนั้นที่เป็นแบบชมพูปนฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะต้องไปซื้อ น่าจะโดนแล้วนะคะ
ฝากร้านหน่อยค่ะ
อ๋อฝากร้านฝากร้านได้เลยค่ะก็ขออนุญาตนะคะถ้าเกิดว่ามีใครว่างวันไหนแล้วอยากจะช้อปปิ้ง Adidas นะคะก็สามารถมาได้ที่ Adidas Brand Center ที่พารากอนนะคะก็มีของเยอะมากๆแล้วก็อาจจะมาเจอแอลลี่ได้เพราะว่าแอลลี่น่าจะมาที่นี่บ่อยมากๆเลยค่ะ
อัปเดตผลงานหน่อยแอลลี่ช่วงนี้มีอะไรให้ติดตามบ้าง
ได้เลยค่ะ ช่วงนี้สามารถติดตามซีรีส์เรื่องสาธุใน Netflix ได้ค่ะ แล้วก็มีเพลงใหม่ชื่อว่า Make It Hot ของ Pink Sweats เป็น feat กันค่ะ ก็คือเป็นเพลงของแอลลี่แต่ว่า Pink Sweats มา feat ด้วยค่ะ
กระแสเป็นยังไงบ้างสาธุ
โอ้โฮก็ดีกว่าที่คิดไว้มากเลยค่ะ คือด้วยความที่มันเป็นการแสดงจริงจังเรื่องแรกของแอลลี่อะค่ะ ก็ตอนแรกไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะดีขนาดนี้ เพราะว่าเราก็แบบทุ่มเทกันมากๆ ทั้งหนูแล้วก็พี่ๆทุกคนในสาธุเลยค่ะเพราะเราก็ถ่ายกันมานานมากๆ แล้วก็แบบจริงๆถ่ายไปเสร็จไปตั้งแต่แบบปี2ปีที่แล้วแล้วอะค่ะ แล้วแบบเราก็รอนานมากๆกว่าเรื่องนี้จะได้ออกเราก็ happy มากพอได้ออกแล้วอะค่ะ
ติดใจไหมคะกับการแสดง
ชอบนะคะรู้สึกว่าชอบแต่ว่าจริงๆหนูก็รู้สึกว่าหนูอะมาทางนักร้องชัดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแสดงบ้างแต่ว่าอาจจะต้องรอดูบทเพราะว่าหนูก็ยัง keep แบบมาตรฐานเดิมว่าอยากได้บทที่มันไม่ใกล้ตัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้ก็ไม่
แต่ใกล้เหรอคะคือหนูว่า personality ของเดียค่ะมันใกล้คนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเออแบบเดียคล้ายๆแอลลี่ตรงนี้ๆแต่ว่ารู้สึกว่าการตัดสินใจหรือว่ามันมี storyline หลายๆอย่างที่แอลลี่ไม่เหมือนเดียเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเดียก็อยู่ในวัดเนาะหนูก็แบบ <chuckles> หนูไม่อยู่ในวัด <chuckles> ใช่ก็แบบหนู
ไกลแล้วหนึ่ง
ใช่แล้วก็หนูแบบค่อนข้างไกลตัวนิดหนึ่งเพราะว่าเหมือนหนูไม่ได้เป็นแบบว่าไม่ได้ทราบเรื่องศาสนาแบบลึกซึ้งขนาดนั้นแต่ว่าพอเรามาเล่นซีรีส์เรื่องนี้เราก็แบบอ๋อได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง
ไม่แต่หลายๆคนบอกว่าปกติแอลลี่พูดเพราะแต่เรื่องนี้อาจจะแบบ
อ๋อ ค่ะเป็นการแสดงเนาะหลายๆคนก็คิดว่าแบบอุ๊ยอันนี้ขี้โกหกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่ว่าคือจริงๆแล้วหนูอะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้พูดอยู่แล้วไม่รู้ทำไมเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนูไม่
อ่า
ก็ไม่ค่อยได้พูดเฉยๆอะค่ะใช่ก็เลยงงเวลาคนถามว่าแบบเฮ้ยโกหกเนี่ยจริงๆแล้วต้องเป็นคนที่แบบพูดคำหยาบแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปกติไม่ได้พูดอยู่แล้วแต่ว่าอุ๊ยขอโทษค่ะปกติไม่ได้พูดแต่ว่าในซีรีส์ก็บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
แต่ก็เอาจริงๆก็คือติดใจเรื่องของการร้องมากกว่า
่ ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าด้วยความที่ทำมานานกว่ามันก็ถนัดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่อยากไม่ยังไม่กล้าที่จะแบบ fully ไปใน way นั้นเพราะว่าก็ยังรักการร้องเพลงมากๆอยู่ค่ะ
แต่ว่าถ้าติดต่อมาก็
อาถ้าติดต่อมาก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครแบบสนใจก็บอกได้ค่ะ
มาให้ได้รีบฝากผลงานเนาะ
ได้เลยค่ะก็ฝากเพลง Make It Hot นะคะของ ALLY feat. Pink Sweat$ ด้วยนะคะแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องสาธุด้วยนะคะใน Netflix ค่ะแล้วก็ฝากร้าน Adidas Brand Center ที่สยามพารากอนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
จ๋า
อะไรอะ
จะถามเรื่องเพลง เพลงใหม่
เพลงที่เขาบอกเมื่อกี้
เออเพลงใหม่
ขอบคุณครับ
มายืน นี่ยืน เดี๋ยวมันจะติดตรงมึงอะติดคนมาตรง หมดแล้วมึง อีเมาอยากได้อีเลียเหรอกูเหมาเลยอีเมาจะไปแล้วนะ
แม่อีกแล้วจะเอาไปเดียว